สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มานั่งหลังบ้านนะคะ พอดีมีช่างมาซ่อมห้องน้ำข้างในเสียงดังแล้วหมามันเห่าก็เลยมานั่งหลังบ้านค่ะ อากาศก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ วันนี้วันที่ 28 มกราคมนะคะ วันอังคารนะคะ ก็ที่แคลิฟอร์เนีย เวลาก็จะช้ากว่าบ้านเราสักประมาณ 15 ชั่วโมงช่วงนี้ที่เมืองไทยก็อาจจะเป็นวันพุธเช้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะที่นี่ก็ประมาณบ่าย 3 โมงค่ะ วันนี้จะมาพูดต่อเรื่องอะไร ก็จะเป็นเรื่องประกันสังคมนะคะ แต่เป็นประกันสังคมที่ดราม่ามากนะคะ นี่ก็คือเพื่อนสนิทคนหนึ่งเลยค่ะ นี่นะ นางนี่นะแต่งงานกับคือสามีของเขานะคะเป็นผู้สูงอายุแล้วค่ะ คือไปเจอกันก็แฟนก็จะประมาณน่าจะเกือบ 70 นะคะ แล้วไม่รู้ไปหลงรักเขาอีท่าไหนนะคะ แต่งงานกับเขาเลี้ยงดูปูเสื่อดูแลเขาเหมือนเป็นพยาบาลอย่างนั้นเลยค่ะ เกือบ 10 ปีนะคะ ก็ดูแลเหมือนดูแลคนแก่อะแต่หารู้ไหมว่าที่ผ่านมาเมียเขาที่แต่งงานกับเขานะคะ แต่งมากกว่า 10 ปีนะคะ พอถึงตอนที่สามีเสียชีวิตสามีฝรั่งเสียชีวิตนะคะ มันเกิดเรื่องดราม่ามากมายตามมาด้วยค่ะนะเขาก็มาขอความช่วยเหลือทั้งให้ช่วยแปลภาษาอังกฤษ ให้ช่วยหาหน่วยงานให้ช่วยเหลือเราถึงได้รับทราบเรื่องนี้มานะคะ ก็เรื่องแรกคือเรื่องแรกเลย พอที่สามีเสียนะคะ ขอใช้คำว่าผัวฝรั่งเสียแล้วกันนะคะ เสียงข้างนอกอาจจะแรงหน่อยนะคะ เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เพื่อนบ้านเขาซ่อมบ้านซ่อมอะไรกันนะคะ พอสามีเสียชีวิตไปนะ ก็จะมีเลยค่ะ มีดราม่าตามมาหนึ่งลูกๆที่เคยบอกว่าไม่เอาสมบัติ จะมาขอแบ่งพวกสมบัติพวกเรือ เรือเล็กๆ อย่างเรือสกูตเตอร์มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยค่ะ จะมาขอบอกว่าเขามีสิทธิ์ ซึ่งทางตัวเพื่อนดิฉันเองนี่นะเขาก็ไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมายใช่ไหม เขาก็มาขอความช่วยเหลือว่าให้ช่วยดูให้หน่อย ให้ช่วยหาหน่วยงานให้ช่วยหน่อย เขาก็มาถามนะคะ เราก็ช่วยเขาไปเท่าที่ช่วยได้นะ เราก็ไม่ใช่คนเก่งอะไร แต่ถ้าจะให้ช่วยจริง ๆ เราก็พาแนะนำหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้แล้วก็ถามคนรอบข้างว่าจะต่อสู้ได้อย่างไร คือเมียของผัวเพื่อนนี่คะเขาเลิกกันไปนานแล้ว แต่ด้วยสาเหตุที่ว่าเขาแต่งงานมากกว่า 10 ปีที่อยู่กับผัวของเพื่อนดิฉันเนี่ยมานานกว่า 10 ปี พอผัวของเพื่อนดิฉันตาย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเคลมประกันสังคมได้ค่ะ นี่นะคะมันเป็นข้อที่ว่าบางทีเราไม่รู้ไงเรารู้แต่ว่าเอ้ยผัวฉันนะแต่งงานกับฉันนานแล้วหย่ากับเมียเรียบร้อยแล้วแต่หารู้ไหมว่าเมียเก่าเขาได้ไปมีผัวใหม่หรือเปล่า หรือว่าได้ไปจดทะเบียนใหม่หรือเปล่า ถ้าบางคนมันฉลาดนะพอรู้ว่าอยู่ด้วยกันมานาน พอไปเจอคนใหม่เขาจะไม่จดทะเบียนค่ะเขาอยู่ด้วยกันเฉยๆเลี้ยงดูปูเสือกันเฉยๆแล้วหวังที่จะมาเอาเคลมประกันสังคมของผัวเราเนี่ยนะ ครึ่งหนึ่งซึ่งตามสิทธิกฎหมายมันได้นะคะ ถ้าเขาแต่งงานกับผัวเรามากว่า 10 ปี แล้วเขาไม่แต่งงานใหม่งานใหม่นะคะ นี่คือได้เป็นสิ่งที่แบบว่าเพื่อนก็ต้องเสียใจมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกเก่ามาขอแบ่งเอาทรัพย์สมบัติ ซึ่งตัวเองก็เหมือนผู้หญิงคนเดียวนะ ไม่มีญาติไม่มีอะไร จะไปสู้เขาเรื่องกฎหมายก็ไม่รู้ สุดท้ายก็เลยขอพูดจากันดีๆนะคะไอ้ทางลูกเก่านี่ก็ไปเอาทนายมาฟ้องเอาสมบัติด้วยนะ ดีที่ว่าทนายมันยังมีความเป็นธรรมอยู่ มันก็บอกว่าเนี่ยเมียใหม่ของพ่อเธอน่ะมีลูกอยู่คนหนึ่งเขาก็ต้องเลี้ยงดู ซึ่งพ่อของเขาเนี่ยได้ทำพินัยกรรมไว้ว่านะคะ ตรงนั้นตรงนี้เป็นของเธอแล้วอย่างเรียบร้อยบางส่วน แต่บางส่วนที่ยังไม่แบ่งเนี่ยลูกเขาก็จะมาตื้อเอาสมบัติซึ่งมันไม่ได้นะคะ สมบัติของพ่อถ้าพ่อแต่งงานใหม่ ลูกๆที่โตแล้วไม่มีสิทธิ์นะคะ ยกเว้นว่าเขาจะทำให้เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นพินัยกรรม หรือการเป็นคำพูดแล้วมีพยานหลักฐาน ฉะนั้นถ้าโดนลูกๆ ถ้าคนไทยคนไหนที่ไปอยู่ต่างประเทศนะคะ ถ้ากฎหมายมันเป็นอย่างนี้แล้วมันไม่สามารถมาเอาสมบัติเราได้ แต่บางประเทศเขาก็ให้สายเลือดเขานะคะ อย่างประเทศแถบยุโรปเราอันนี้ไม่ขอพูดถึงเคยเห็นเพื่อนๆพูดมาเราไม่ขอไปศึกษาตรงนั้นชัดเจน ถ้าใครอยากรู้มีเพื่อนอยู่ยุโรปก็ถามยุโรปนะคะ แต่ตรงนี้อเมริกาค่ะ ถ้าเรื่องสมบัติเก่าของพ่อเนี่ยลูกๆที่โตแล้วจะมาขอฟ้องเราไม่ได้นะคะ ถ้าสามีของเราถ้าจะให้ชัวร์จริงๆ ก็อยากให้เพื่อนๆน่ะให้แฟนของเราทำพินัยกรรมไว้ให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นกรณีอย่างหนึ่งคือบ้านเขาเมืองเขาภาษาเขาเราอาจจะไม่เก่งเท่าเขาใช่ไหมคะ เราก็ต้องทำให้มันถูกต้องไว้ก่อน ถ้าเกิดกรณีอย่างเงี้ย วกกลับไปที่ประกันสังคมของเมียเก่านะคะเขาก็มาขอเคลมด้วย 50% ซึ่งมันก็เป็น อะไรที่เราห้ามเขาไม่ได้อะมันเป็นสิทธิ์ของเขาและกฎหมายเขามีคุ้มครองอยู่ด้วยว่าค่าประกันสังคมที่สามีเราทำได้อย่างแฟนทำได้ 4,000 อย่างเงี้ย เมียเก่าเอาไป 50% นะคะ แต่ว่าลูกเราที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะก็จะได้อีกส่วนต่างอีกส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าที่ชัวร์ๆเมียเก่าเขาได้แน่นอนนะคะ ถ้าเขาไม่แต่งงานใหม่ นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราโชคดีจริงๆเจอผู้หญิงที่ว่าเขาแฟร์ๆเขาบอกเอ้ยเลิกกันไปนานแล้วฉันไม่อยากได้อะไรของมันหรอกอะไรเงี้ยก็ให้มันเอาไปใช้ให้เมียคนใหม่เถอะอย่างนี้มันก็ดีไปแต่ไม่ใช่ว่าผู้หญิงทุกคนจะแฟร์งั้นนะคะเขานะเราก็เจอมาแบบหลายรูปแบบอะฉะนั้นถ้าจะให้ชัวร์ให้ดีอะ สมบัติอะไรทุกอย่างที่เราแต่งงานกับแฟนใหม่ของเราเราก็ต้องบอกเขาตรงๆว่าถ้าเธอเป็นอะไรไปฉันบอกขอทำพินัยกรรมไว้ล่วงหน้าให้ลูกให้ฉันกับลูกเถอะมันจะได้ไม่วุ่นวายเราต้องให้ ยื่นข้อเสนอเข้าไปชัดเจนว่าหนึ่ง ถ้าเธอเป็นอะไรไปฉันอยู่ที่นี่ภาษาฉันหนึ่งที่ฉันไม่เก่งฉันไม่ใช่คนที่นี่ก็พูดไปตรงๆอะค่ะอย่างน้อยฉันขอ ให้มีความสบายใจว่าฉันได้ทรัพย์สมบัติตรงนี้ไว้เลี้ยงลูกจนลูกฉันโตนะคือแล้วก็ตัวฉันด้วยในขณะที่ฉันเลี้ยงลูกเพราะว่าถ้าเรามีลูกอยู่ที่นี่นะ เวลาที่ลูกเล็กๆนะคะเราทำงานไม่ได้เต็มที่ถึงเราทำไปเราก็ต้องวิ่งไปรับลูกไปโรงเรียนเนี้ยมันทำไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราแบบไม่เก่งสำออยไม่อยากทำงานนะคะแต่การที่จะเลี้ยงลูกคนหนึ่งที่อเมริกาไม่มีปู่ย่าตายายเลี้ยงให้ลำบากนะคะเข้าโรงเรียนก็ต้องวิ่งไปรับลูกนะพอเลิกโรงเรียนเข้าวิ่งไปรับอีกจะทำงานไหนได้อะทำงานร้านอาหาร พอเราเขาเลิกบ่าย 2:30เงี้ยเด็กอนุบาลมันเลิกก่อนนั้นอีกก็ต้องฝากเขาเลี้ยงไว้ต่ออีกกลายเป็นว่าค่าทำงานของเราอ่ะมันไม่คุ้มกับค่าที่เราจะไปจ่ายค่าเลี้ยงดูเด็กฉะนั้นเลี้ยงลูกที่อเมริกาไม่ได้ง่ายนะคะถ้าไม่มีครอบครัวเวลาเราอยู่กับ สามีของเราอ่ะถ้าจะเกิดอะไรขึ้นบอก เผื่อเราไม่รู้ว่าอนาคตอะไรมันจะเกิดขึ้นขอทำพินัยกรรมให้เป็นลายลักษณ์อักษรให้มันชัดเจนว่าเราจะอยู่ได้ยังไงส่วนไหนที่ฉันควรได้นะคะไม่งั้นเราโดนแบบญาติพี่น้องอีรึงตึงนางเมียเก่าเมีย คนที่สี่ที่ห้าไม่รู้มันมีมากี่คนก่อนเราเราไม่รู้สิใช่ไหมเดี๋ยวมันฟ้องแบบแบ่งเงี้ยแย่เลยอันนี้ก็พูด คร่าวๆรวมๆสำหรับประสบการณ์ของคนไทยที่เจอมาหลายรูปแบบนะคะสำหรับได้ว่าเป็น เมียเก่ามหาภัยจะเรียกเขาอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะคะคือมันเป็นสิทธิ์ของเขาด้วยเหมือนกันเพราะว่าเขาก็แต่งงานมานานเขาก็มีส่วนที่ควรจะได้แล้วอย่างเช่นพวกลูกเมียเก่าที่อายุยังไม่บรรลุนิติภาวะ18อย่างเงี้ยเขามีสิทธิ์ที่จะได้ ค่าเลี้ยงดูจาก ผัวของเราด้วยนะคะพูดง่ายๆก็ภาษาชาวบ้านก็คือผัวหรือสามีของเราเนี่ยนะเขามีสิทธิ์ค่ะอย่างลูกๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมสังคมอะไรเงี้ยเขาถ้าเราได้ผัวแก่อะผัวแก่เราก็ต้องไปแบ่งให้ลูกเขาก่อนที่ไม่ถึงอายุ18ใช่ไหมเขาก็ต้องเลี้ยงดูอันนี้มันเป็นลูกเขาเราจะไปว่าเขาไม่ได้นะเห็นแก่ตัวไม่ได้นะคะมันเป็นสิทธิ์ที่กฎหมายบังคับให้พ่อแม่ต้องเลี้ยงดูลูกผู้เยาว์จนครบ18นะคะเพราะหลังจากนั้นเขาก็เอาอะไรไม่ได้แล้วหลังจากอายุ18นะนอกจากว่าผัวเราเนี่ยจะแบบไปเขียนเป็นพินัยกรรมชัดเจนว่าให้เขาอะไรตรงนั้นตรงนี้ฉะนั้น ถ้าใครที่แต่งงานกับผัวแก่ๆหน่อยนะคะ ก็พึงระวังเมียเก่าจะมาขอเคลมสมบัติช่วงที่เขาเสียชีวิตไปแล้วนะคะ พวกเบี้ย retire พวกเบี้ยประกันสังคมอย่างเงี้ย มันเกิดขึ้นจริงค่ะนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี แต่ถ้าจะให้ดีก็คือป้องกันไว้ก่อนนะคะ ให้แฟนของเราเนี่ยนะทำพินัยกรรมอะไรชี้ชัดว่าเราจะอยู่ได้ยังไงนะ เพราะว่ามันไม่ใช่บ้านเราเมืองเราอะพูดไปมันก็ยากอยู่นะก็นะคืออยู่ต่างประเทศนะทั้งภาษาทั้งกฎหมายนะยิ่งตรงนั้นยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ กันไว้ดีกว่าแก้ค่ะนะจะได้ไม่ลำบากไปแล้วค่ะ คลิปนี้สั้นๆ ครอบจักรวาล แต่เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดเรื่องกรีนการ์ดต่อนะคะ ที่ว่าใบที่สองที่หลังจากแต่งงานแล้วล่ะเราจะมาขอกรีนการ์ดให้มันได้เร็วและทำยังไงตามประสบการณ์ที่ส่วนตัวเลยค่ะนะคะ แล้วก็เท่าที่ช่วยเหลือเพื่อนมาก็หลาย ๆ คนให้ความรู้เรื่องเอกสารแล้วก็ช่วยเขามันก็โอเคนะคะนะคะ คลิปนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะโอ้อย่าลืมฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดทิ้งทิ้งทิ้งไว้ไม่เป็นไรค่ะนะ ให้กำลังใจกัน คิดถึงเมืองไทยทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนๆที่เคยเล่าเรียนอะไรเงี้ยเมืองไทยเราอาหารอร่อยที่สุดนะคะ ไปเที่ยวที่ไรก็อาหารนี่แหละค่ะเรื่องสำคัญแต่เรื่องอื่นไม่เท่าไหร่หรอก <laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ